สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้ พาลูกมาเที่ยวนะครับ แล้วก็ มาเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้ลูกค้าด้วยนะครับ ที่ชลบุรี ก็เลยถือโอกาสพาลูกจะมาเที่ยว ยังเลือกไม่ถูกว่าจะไปสวนเสือศรีราชา หรือว่าจะไป อะไรนะสวนนงนุชนะครับ อ่ะทีนี้ ผมอะ สัมภาษณ์ลูกค้านะครับ ว่าใช้รถ GLE สามร้อยดี แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ กับรถคันนี้ เดี๋ยวไป ฟังลูกค้ากันครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับคุณพีนะครับ คุณพีใช้รถ GLE สามร้อยดี มา ห้า เดือนแล้ว
ใช่ครับห้าเดือนกว่าๆครับ
วิ่ง วิ่งเท่าไหร่แล้วครับ บอก
ตอนนี้หมื่นสองพันโลครับ
หมื่นสองพันไปเที่ยวไหนมาบ้างครับ
<laughs> โหไป ต่างจังหวัดครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดยังไม่ได้ใช้เครื่องบินเลย
อ่า
ก็จะใช้เจ้านี้ครับ GLE แบบสุดยอดมาก ครับ สะดวกสบายครับ
อ่าที่ใช้มาประทับใจอะไรบ้างในใน GLE คันนี้ครับ
ด้วยขนาดของรถที่ใหญ่โตมโหฬารมาก แต่ว่า พอขึ้นขับอะครับ จะรู้สึกได้ถึงพลังที่เหลือล้นนะครับ เหมือนเหมือนกระทิงตัวใหญ่ๆอะที่แบบพาเราไปได้ทุกที่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานมากๆ ที่นั่งข้างหลังเนี่ย กว้างสุดแบบเหยียดขาได้สุดอะผมมาสูงร้อยแปดสิบกว่าเนาะแต่ว่าก็เหยียดขาได้ สุดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมาะสำหรับ เจ้าของกิจการผู้บริหาร ที่แบบอยากมีคนขับรถ แต่ว่าบางทีก็อยากขับเองได้ทั้งความหรูและความสบายครับ
ครับผมเอ่อวิ่งมาหมื่นสองเนี่ยรู้สึกว่าประหยัดน้ำมันไหมครับรถรุ่นนี้
สำหรับผมคือผมว่าประหยัดมากนะ เพราะว่า คือหมื่นสองเนี่ยผมเดือนหนึ่งผมว่าผมเติมแค่สองรอบอะ เหมือน มีความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยได้เติมน้ำมันเท่าไหร่อ่ะก็คือพูดถึงความประหยัดก็สุดประหยัดสุดอะครับ
ครับผม โอเคแล้วก็ถ้าลูกค้าที่กำลังดูรุ่นนี้อยู่แบบแนะนำไหมครับว่าแบบรุ่นนี้ใช้งานอะไรยังไง
จริงๆจะบอกว่า หายากนะรุ่นนี้ ถ้าลูกค้าที่ดูรุ่นนี้อยู่ต้องรีบตัดสินใจเลย แล้วก็ ถ้าจะซื้อ คันนี้หรือว่าซื้อ benz อะไรอย่างเงี้ยครับ คุณอำนาจนะครับ จะเป็นคนที่เหมือนแบบอันนี้ส่วนตัวเลยคือ บริการประทับใจมาก อันนี้ผมเปลี่ยนป้ายทะเบียนนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ผมอยู่บางแสน เปลี่ยนจากป้ายแดงเป็นป้ายขาว คุณอำนาจก็ยังมา service ให้บริการให้ แล้วก็โทรสอบถามได้ตลอดเลยว่า ตอนนี้ผมต้องการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็จะคอย service สอนเราตั้งแต่ซื้อมาจนถึงตอนนี้ครับ ขอบคุณมากเลยครับ รีบตัดสินใจเลยครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณคุณพีนะครับสำหรับคำแนะนำสำหรับ แนะนำให้กับลูกค้าท่านอื่นได้รู้ด้วยเนาะสำหรับผู้ใช้งานจริง
ครับ
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ผมสวัสดีครับ
ครับหลังจากที่ สัมภาษณ์ลูกค้าเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะพาลูกค้า มาดูบรรยากาศในร้านนะครับของลูกค้าผมนะครับที่ บางแสนนะครับลูกค้าทำร้านกาแฟนะครับ ชื่อสวนสุขนะครับแต่ทีนี้ตอนถ่ายคลิปนะครับไม่มีปัญหานิดนึงนะครับเพราะว่า คุณแม่ อาจจะกดอะไรไม่ถูกสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็ถ่ายไปพูดไปนะครับก็คือในบรรยากาศของร้านลูกค้านะครับก็จะเป็นสไตล์แบบ จัดสวนแนวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ในร้านก็จะดูแบบ มีทั้งโซนภายในนะครับที่จะเป็นแบบ มีแอร์นะครับแล้วก็โซนด้านนอกนะครับที่เป็น outdoor ก็ บรรยากาศสบายๆนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับอยู่แถวบางแสนนะครับแถวชลบุรีอะไรเงี้ยครับถ้ามีโอกาสผ่านมาตรงบายพาสนะครับที่เลี่ยงตลาดหนองมนนะครับ โซนนี้ก็จะมีลูกค้าบอกว่ามีร้านกาแฟเยอะแต่ร้านลูกค้าผมเนี่ย ก็จะสไตล์สบายๆนะครับเข้ามานั่งข้างในก็ดูชิลๆดีนะครับ แล้วก็มีลูกค้าเขาเลี้ยงแมวไว้ด้วยนะครับ เด็กๆก็ชอบลูกชายสองคนนี้ชอบมากเลยนะครับ ในคลิปอาจจะดูไม่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเสียงมันหายไปก็ดูบรรยากาศกันไปแบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ Mercedes-Benz นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz เค เอ ไอ บี อี เอ็น แซด นะครับผม สนใจรถเบนซ์นะครับหรือว่ามีรถ ยี่ห้อไหนรุ่นไหนอยากจะมา turn เป็นรถเบนซ์คันใหม่ก็ติดต่อ add ไลน์เข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
พี่เกลืออร่อยไหมครับ
อร่อยไหม อร่อยมากไหม
อร่อยไหม
โอ้ อร่อยมากไหม
อื
พูดด้วยดิลูก
ม
อร่อยครับพ่อ
อร่อยมากเลย
อร่อยครับพ่อ
น้องกุลอร่อยไหมครับ
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยก็ขอบคุณครับเร็ว
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับก่อนเร็วๆโอ้ยโอ้ยกินใหญ่แล้ว อันนี้ อันนี้ก็เร่งน้ำอย่างเดียว พอแล้ว พอแล้ว